สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดไลค์นะคะ เป็นไลค์ต่างชาติค่ะ ผ่านเว็บไซต์ km-social นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าเว็บไซต์นะคะ จะมีทั้งเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามและมีบริการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถกดเข้ามาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ ใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะคะ มาสมัครสมาชิกก่อนที่ด้านบนนะคะ ถ้ากดลิงก์แล้วนะคะ นี่เลยค่ะ ก็จะเจอกับหน้านี้แล้วก็ไปกดที่สมัครสมาชิกได้เลยนะคะ และกรอกรายละเอียดตามนี้ค่ะ พอกรอกเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมที่จะต้องติ๊กช่องบนนี้ด้วยนะคะ และกดทำการสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ หรือว่าจะลงทะเบียนผ่าน Gmail ก็เลือกที่ด้านล่างได้เลยค่ะ ของเราค่ะมีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ เราจะทำการลงชื่อเข้าใช้งานเลยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มาดูที่หน้าคำสั่งซื้อใหม่นะคะ เราจะเลือกเป็นบริการเพิ่มยอดไลค์โพสต์นะคะ นี่นะคะ เราจะเลือกเป็นตัวนี้นะคะ เป็นบริการ หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่ นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ลิงก์นะคะ เราจะพาไปดูที่การคัดลอกลิงก์ค่ะ ให้เราเข้ามาที่หน้าเฟซนะคะ แล้วกดไปตรงที่เวลาค่ะ แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ด้านบนมาได้เลยนะคะ นี่เลย โพสต์จะต้องเปิดเป็นสาธารณะนะคะ ถ้าไม่เปิดสาธารณะนะคะจำนวนยอดไลค์ก็จะไม่ขึ้นนะคะ แล้วก็ เราจะปั๊มอยู่ที่ หนึ่งร้อย นะคะ ค่าบริการเพียง หนึ่งจุดเจ็ด บาทเท่านั้นเองนะคะ คือถูกมากๆเลย แล้วก็กดทำการสั่งซื้อเลยค่ะ พอสั่งซื้อเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้จะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ แล้วก็จะมีแจ้งรายละเอียดค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นประวัติการสั่งซื้อนะคะ นี่เลยค่ะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์นะคะ แล้วก็มีเป็นแจ้งค่าบริการเริ่มนับนะคะ ตัวนี้ก็จะมีแจ้งหมดเลยนะคะ รายละเอียดบริการนะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดูที่เติมเงินนะคะ ก็เลือกที่อันที่สองนะคะ การเติมเงินนะคะ จะมีเติมเงินผ่านช่องทางพร้อมเพย์นะคะ หรือว่าจะเป็น True Wallet นะคะ หรือจะเป็นเหรียญคริปโตนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็นำยอดเงินที่จะต้องการเติมนะคะ ใส่ที่ตรงนี้นะคะ ต่อมาค่ะจะพาไปดูวิธี การติดต่อแอดมินนะคะ ก็เลือกที่อันนี้ได้เลย นี่นะคะ ช่องทางนี้นะคะ จะเป็นช่องทางตั๋วนะคะ ก็แจ้งไปเลยว่าในหมวดหมู่อะไร แจ้งปัญหาไหนนะคะ เลขออเดอร์นะคะ แล้วก็ รายละเอียดนะคะ หรือว่าจะเป็นภาพนะคะ ก็เลือกที่แนบตรงนี้ได้เลย ต่อมาค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะมีลิงก์นะคะ สามารถนำลิงก์นะคะ ไปส่งให้เพื่อนนะคะ เพื่อสร้างรายได้ได้นะคะ จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะคะ อยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ การถอนนะคะ ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ก็เลือกที่ตรงนี้ได้เลย นี่นะคะ ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีแจ้ง ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดู ใครที่มียอดนะคะ ก็ จะได้รับดู ซีรีส์จีนนะคะ ฟรีนะคะ เมื่อใช้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะคะ ก็จะปลดล็อกได้เลย สามารถดูได้ฟรี ต่อมาค่ะจะเป็นการคืนเงินนะคะ เป็นการคืนยอดเงินนะคะ จะมีแจ้งเลขออเดอร์ค่ะ แล้วก็เงินที่คืนนะคะ สถานะนะคะ เป็นแบบไหน คืนวันที่เท่าไหร่นะคะ เวลาไหน ต่อมาค่ะ เราจะพาไปดูที่การสั่งซื้อหลายรายการนะคะ ให้เราใส่เลข ไอ ดี ของบริการนั้นนะคะ แล้วก็ลิงก์นะคะ แล้วก็จะเป็นจำนวนที่ด้านล่างนะคะ เราก็จะสั่งซื้อหลายรายการตรงนี้ได้เลยนะคะ หนึ่งบรรทัดนะคะ ต่อ หนึ่งออเดอร์นะคะ ต่อมาค่ะเราจะพาไปดู ช่องทางติดต่อแอดมินผ่าน LINE นะคะ ก็เลือกที่ด้านบนได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นโหมดขาวโหมดดำนะคะ ก็เลือกตรงนี้ได้เลย แล้วก็จะมีแจ้งยอด เงินนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ ก็จะยังมีเป็นการ แนะนำนะคะคำแนะนำของบริการของเว็บไซต์นะคะ ก็เลือกอ่านที่ตรงด้านนี้ได้เลยนะคะ จะมีแจ้งรายละเอียดต่างๆไว้นะคะ เป็นคำแนะนำของเว็บไซต์ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็ขึ้นครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้เวลาไม่นานนะคะ แต่ก็เวลาของแต่ละคนนะคะ ก็จะช้าเร็วนะคะ ขึ้นอยู่กับทางระบบด้วยนะคะ เราถามมาแล้วอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ถึงยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ในการเพิ่มยอด ของเราใช้เวลาไม่นานก็ขึ้นเลยนะคะ ใครที่สนใจค่ะ เราแนบลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ สามารถกดเข้ามาสมัครค่ะ หรือดูเว็บไซต์นะคะ ผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ